ประมาณนี้บ่
เออ
แบบนี้แล้ววะ
แต่คือสิบ่แม่นแบบนี้หน่อยหนึ่งคือสิแบบแบบแม่นแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้
แบบนี้แล้ววะอันเดียวกัน
แม่น
อันเดียวกันแต่คนละสีซื่อๆ
โดย โดย
แบบนี้งามบ่
งาม
โอ้สุดเลยเด้นี่มุมบ้านเลยนี่อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs>
เนาะ อ่าทรงโมเดิร์น ในหมักสะดกในหมักชลีบัดในหมักพริก
โดย
เออพี่น้องเอ้ย นี่ หลาย ในหมักแตงใน เอ่อในหมักชลีก็หลายอย่างอยู่ ในหมักแตงนี่หลายแห้งในหมักแตงนี่
โดย
เน้นเฉพาะแต่หมักแตงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ไปพี่น้องเลย โค้งสุดท้ายแล้วบาทที่นี่ อ่ามาหาน้องตุนก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายเฮือนเพิ่น ชุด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 อึ๊บ อ่าไป ไปใช่ละ เออ สิเป็นตลอดจะบ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย อ่า อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเนาะยังใส่แว่นก็ลมแฮงพี่น้องเอ้ยแสบตาแฮงเนาะ อ่ามื้อนี้ก็โค้งโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิ อ่าซื้อพวกอนากระถางนุ่งกระถางน้ำเนาะมาให้ทั้งน้องตุนพี่น้องก็สิ ขอตัวกลับลาลงก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่า อันนี้ก็ป้อโตจักมีหยังจักพิยาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่า พวกขี้ดินนี่คักเนาะป้อโต เพิ่นเอามาเฮ็ดเฮือนแถวบ้านบ่เตียงยังหายากอยู่ขี้ดินเพิ่นระเบิดภูเขา นี่ก็เล็ก เนาะ เหมือนทางเบาบ่จ้อยเพิ่นเอามาสิเฮ็ดเฮือนให้ น้องตุนว่าซั่นพี่น้องโอ้ยดีใจน้ำน้องเพิ่น โอ้เนาะเสาเสาก็มาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืม พี่ เวลาเพิ่นก็จักเฮ็ดไปซั่ง อ่า สิเป็นตลอดอยู่บ่บัดนี้เนาะเป็น <laughs> สบายดีทั้งต้น
โดยสบายดี
อ่า ไหวอยู่บ่
ไหวอยู่
ไหวบ่
โดย
อ่าไหวสิเอายามาให้กิน
<laughs> ไหว
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า เพราะว่า มันสิเป็นแนวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเป็นเคสใดที่แบบว่า อ่าที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้ความสนใจเนาะเพิ่นกำลังได้รับการช่วยเหลือก็สิเมื่อยแหน่น้อยหนึงเด้อ
โดย
<laughs> เพราะว่า ผู้นั้นผู้นี้เข้ามาหาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มอบนั่นมอบนี่มันก็แทบสิบ่ได้อยู่ได้เซาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่มื้อนี้
กินอยู่
บ่สบายบ่
แม่นบ่สบาย
เอ อหั่นน่ะ
เมื่อยหน่อยหนึ่ง
เอ่ออ้ายบอกแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าได้กินยาอยู่บ่ล่ะ
กินอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยอ่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
แม่นอากาศเปลี่ยน
เออมีแต่ว่า
เพราะว่าลมแรง
อืมมีแต่ว่างดก่อนช่วงนี้
โดย
งดบ่อาบน้ำ
<laughs>
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยงดอยู่บ่
บ่อาบทุกมื้อ
ว้าวโอ้อ้ายบ่ได้อาบได้ เออมันหนาวเนาะ
<laughs> แม่น แม่นบ่มันบ่ได้อาบมีน้ำอยู่ห้องน้ำข้างในเพิ่นบ่อาบมันบ่ได้หนาวได้
เออ อื มอาบมื้อละเทื่อพอ
โดย
พี่น้องนี่เนาะแต่เก่าได้อาบมื้อละสองเทื่อเช้าแลงอ่าแต่นี่อาบมื้อละเทื่อก็พอแล้ว
โดย โดย
อ่ามันบ่จางบ่โทบ่ต้มอาบบ่
บ่
บ่ได้ต้มเลย
แม่นบ่ได้ต้มเลย
ปอเอาเปิดมาใหม่ๆมันก็อุ่นอยู่ได้เนาะ
แม่นเปิดมา
ถ้าเฮาเอาตัวใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ใช้ผลงานเฮา
<laughs>
คุดละบ่อ่า
ขุดอยู่
เอ
ขุดแล้ว
อพี่น้องเอ้ยอ่าหมักตรงหมักแตงมื้อนี้มื้อนี้อ้ายซื้ออันนั้นมาให้อ่าพวกในหมักตอกในหมักแตงในหมักสาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่าก็คือว่าทั้งบ่าวจ้อยบ่สิเฮ็ดเฮือนให้อีกเนาะเอาไปมาเต็มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่มีฮอดหม่องสิปลูกสิพังแล้วบาด
แม่น มีอยู่ มีอยู่ มีครั้งนั้นโดย
มีบ่อ๋อเฮ็ดหม่องใดเฮือนนี่แหละ
เห็นครั้งนั้น
เออป่ะๆมาพี่มาเบิ่งพี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
น้ำก็บ่ได้ขาดตี้เนาะเปิดอันนั้นอยู่เอาพี่น้องเอ้ย
โดย แต่มันจะขุ่นหน่อยหนึ่ง
อ่าจักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เตียงมอบเครื่องมอบของแล้วก็ให้น้องเพิ่นไปพักดอกบ่ไหวแล้วเบิ่งเบิ่งก็สิบ่ไหวแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย
มีต่อลักไว้อยู่
อืมไผเลือกหม่องนี่เลือกเองบ่
อ่ะ โดยเลือกเอง
อ๋อ
เพราะว่าบางทีอ้ายมีครอบครัวแล้วก็เพิ่นสิย้ายไปตั้งเรือนจึงมีบ่อนว่างแหน่
อืมเอาแบ่งกันกับอ้ายแน่
โดย แม่นแม่นคือสมมุติซื่อๆนะสมมุติว่าเรามีครอบครัวหั้นนะ
เออ เออเออ
โดย
เฮือนนี่เฮ็ดทรงโมเดิร์นบ่
จักแหล้ว
บ่จักเลย
โดยบ่รู้จักจักช่อง
เพิ่นเพิ่นเอารูปให้เบิ่งอยู่บ่
เอาให้เบิ่งอยู่แต่บ่รู้จักแบบบ่รู้จักชื่อเรือนหั้นนะ
งามบ่ล่ะ
งาม
อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่เตียงฮู้อยู่อ่าเห็นแล้วเว้าอยู่ว่าสิเฮ็ดโมเดิร์นคือบ่เตียงเคยเฮ็ดให้ได้หลายหลังหั้นแหละ
โดย โดย
ทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่ามันสิเป็นอ่าแบบสิก็เดินทรงมาฮอนหั้นแหละอ่า
โดย
เห็นบ่
โดย
อ่าเพิ่นอยู่พี่เพิ่นเอิ้นทรงหยัง
จักน้องบ่รู้มีแต่กับภาษาน้องบ่
อ่า โอเคโอเคเดี๋ยวบ่เตียงเอารูปมาให้เบิ่งแป๊บ
โดย มันตะมันตะมันมา
อ่าเห็นเห็นบ่จ้อยเพิ่นว่าดอกเจอเจอเพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นว่าจะเฮ็ดบ้านทรงโมเดิร์นประมาณนี้บ่ประมาณนี้บ่แบบนี้แล้วว่า
อืมใจนะ โดย แม่น แต่คือสิบ่แม่นแบบนี้หน่อยหนึ่งคือสิแบบแบบแม่นแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้
แบบนี้เลยวะอันเดียวกัน
แม่น
อันเดียวกันแต่คนละสีซื่อๆ
โดย โดย
เดี๋ยวนี้งามบ่
งาม
โอ้สุดเลยเด้นี่มุมบ้านเด้นี่อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่
<laughs>
เนาะ อ่าทรงโมเดิร์น แต่มันมีหลายสีพี่น้องเอ้ยแต่แต่เฮาสิเลือกอันนี้อันนี้ก็โมเดิร์นแบบนี้ก็โมเดิร์นอันเดียวกัน
โดย โดยโดยโดย
อ่าแต่ว่าคนละสีส่วนตัวน้องมักสีหยัง
อ่า สีสีโตเพิ่นเลือกให้สิเป็นสีแบบ อ่ะสีโตน้องเลือกให้อ่าแม่นสิเป็นสีนี้
แต่ แต่ส่วนตัวไอ้มักอันนี้เพิ่นเอิ้นสีควันบุรี
แม่นน้องก็ว่า โดยสีขอโทษ
เด้อ
โดย
อ่าจำไว้เด้ออันนี้สีควันบุรี
จำไว้ น้องสิพยายามจำไว้อยู่สมอง
<laughs> สีนี่งามบ่สีนี่ไอ้ก็ว่างามส่วนตัวไอ้นะ
อ่างามคือกันโดย
อ่าอ่าอ่าแต่มันมีหลายสีหลายแบบ
โดย
งามบ่อีหละนี่สีได้งาม
สีนี้แหละงาม
สีนี่ได้งาม
โดย
นี่เหล่หุยสีเหล่โพดนี่
<laughs>
อ่าแต่ว่าส่วนตัวไอ้น่ะสีนี่ก็งามนี่นี่สี
แม่นสีงาม
อืมสีสีฮู้จักได้สีแพงพี่น้องเอ้ยนี่นะ
โดย
อ่าเฉพาะแต่สีนี่หกเจ็ดแปดล้านบ่ได้น้องเอ้ย
โดย
สีทาซื่อนี่ได้
บ่
ไอ้ไอ้เคยซื้อทาเฮ็ดให้นะ ที่ผ่านมาน่ะประมาณแปดล้าน
โดย บ่
เฉพาะแต่สีทามันแพง
สีซื่อ
แต่วันเหิงสิบปียังบ่รอด
ๆโดย
อ่าสิบปลายปีนี่ยังบ่รอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยโชคล้นทับไปดอได้บ่นักบ่
โดย <laughs>
แต่พอจะเป็นไข้เนาะ
โดย
ปอเข้ามาบัดเดียวเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มพี่น้องเอ้ย
โดย
จักน้ำจักรถจักเฮือนบาดนี่โอ
โดย้
ย อ่า มันสิบ่ซ้ำฝันพุ่นบ่นี่
จักแหล้ว
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีวันดีขึ้นดีเนาะ
โดย
เฮาก็บ่คิดบ่ฝันได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าเฮ็ดไปเฮ็ดกินเฮ็ดยากมากกะ อ่าหลายฟ้าหลายปีจนสิบปลายปีสิบเจ็ด สิบแปดบ่
โดย
อ่าน้องลาวก็ได้พี่น้องบ่คิดบ่ฝันมาสิมา
แม่น
มาปั๊บมาบัดเดียว
โดยบ่
ปีเดียวนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่คิดบ่ฝัน
ป้า โธ่พี่น้องเอ้ยเอาเอาดีใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
โดย
อ่าดีใจบ่อีหละ
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยถือไว้ให้ดีเด้อนี่เด้อ เรียนอ่าทางในหลวงเพิ่น อ่าเพิ่นโอ้ปกปักคุ้มครองพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเป็นสิริมงคลอ่าแก่ อ่า ชาวอ่าปวงชนของ อ่ามนุษย์ทั้งหลายเนาะ
โดย
อ่าแรกๆนี่ ในบ้านนี่ไผได้รับการช่วยเหลือก่อนหมู่
อ่าสาวสุก
ชาวสุกเลยได้เนาะก่อนหมู่เนาะ
โดย
อ่าความความรู้สึกช่วงนั้นนี่ชาวบ้านนี่คิดจังไดกับสาวสุกต้องแบบสะออนเราบ่
แม่นสะออนแล้วก็อิจฉาเพิ่นได้เด้สะออน
อ๋อคือได้ เอ อคือได้อ๋อเราคือได้เฮือนงามเพิ่นหยังประมาณนี้บ่
แม่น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 ประมาณนั้นแหละ
อ่าแต่ตบัดนี้ฮู้บ่ ทางชาวบ้านเพิ่นสอนไผ
<laughs> จักแลบางทีเขาบ่ได้สอนน้องก็มีเพิ่นก็
อ่า โอ้ยไอ้ไปมาแล้วไอ้สำรวจมาเบิ่งเบิดแล้ว
โดย
อ๋อได้รถบักงามมาซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
บัดเฮือนตัวนี้เฮือนซึ่งมันบ่มีในบ้านนี่
โดยแม่
ไอ้หาเบิ่งเบิดมันก็บ่มี
โดยบ่แม่
เฮือนแบบนี้ซึ่งเฮือนแบบว่า อ่าเฮือนทันสมัยหั้นนะเนาะอ่ามีแต่ทรงเพราะว่าคนมีเงินจังได้อยู่หั้นนะ
โดยแม่ โดย
อ่าแต่คนบ่มีเงินก็บ่ได้อยู่
แม่น
อ่าว่าง่ายๆซะ
โดย
อันนี้มันเบิด อ่าบ่ต่ำกว่าร้อยร้อยกว่าล้านพุ่นใดสิเฮ็ดนี่เด้เพื่อแล้วเบิดน่ะประมาณร้อยปลายล้านพี่น้องนี่เนาะ
โดย โดย <laughs>
<laughs> ซึ่งซึ่งมันบ่ง่ายเนาะอ่าถ้าเฮ็ดเฮ็ดประมาณเฮือนไม้ซำซำนั้นยังว่าเออบ่ก็บ่ปานใด
โดย
ประมาณยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านก็ได้แต่ว่า
โดย
อันนี้ประมาณร้อยร้อยกว่าล้านแน่นอน
โดย
สามแสนกว่าบาทนี่เอาบ่อยู่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อแพงแพง ป้าโตโศกหล่นทับแล้วอ่าน้องตุนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
บ่คิดบ่ฝันไข่จนแตกบ่ อ๋อ
<laughs>
อ่ะตะกี้บ่ได้ไข่บ่
บ่ก็ไข้อยู่ธรรมดา
หากไข่บ้าง อืม
โดย
อ่าหน้าแดงเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ยายังน้องกิน
ต้องกินซาร่าแล้วก็ ทิฟฟี่โดย
ซาร่า เออมันบ่แห้ง
โดยแล้วก็
บ่อยากแห้งไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิเอาให้กินอ้ายมียาดู อ่ารับรองกินเนี่ยเรียบร้อย
โดย โดย
น็อกเลย <laughs>
<laughs>
เออพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ากระสั้นก็มีแต่ที่โจะไว้ก่อนแล้วซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครั้งแรกว่าสิมา อ่าสิมาบอกน้องเพิ่นอ่า อ่าให้ปลูกหมักตุงหมักแตงวิธีการปลูกหมักแตงซื้อในหมักแตงมาพร้อมแต่บ่เป็นหยังดอกน้องเพิ่นบ่สบายให้น้องเพิ่นพักก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แล้วก็มื้อหน้ามื้อในเพิ่นจังว่ากันแล้วสิเอามาไว้ให้ก่อนเนาะ
โดย
อ่าพอดีบ่เตียงเงินที่เหลือจากอ่าซื้อรถซื้อรางนั่นแหละบ่เตียง ผู้ใหญ่เพิ่นอ่า
ตัดออก
อ่าให้มอบให้บ่เตียงเติมน้ำเมือกน้ำมันให้บ่เตียงซื้อกินที่อยาก อ่าแต่ว่าบ่เตียงบ่ได้เอาดอกเนาะอ่าบ่เตียงก็
โดย
อ่าสิซื้อแล้วก็มอบให้น้องเพิ่นเบิดเลยบ่เตียงบ่เอาพี่น้องเอ้ย อ่าซอยน้องเพิ่นเนาะ
โด
บ่เตียงก็พอมีใช้อยู่ก็พี่น้องเอ้ย
ย
อ่าพอซอยน้องเพิ่นบ่เตียงซื้อถังน้ำ แล้วก็ซื้ออีสังหลายๆอย่างอยู่กะละมังสุกปงซักผ้ามาให้
โดย โดย
อ่าน้องเพิ่นไว้ อ่า ซักเสื้อซักผ้าพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนี้หอบลงไปซักห้วยพุ่นบ่
แม่นลงไปสักหวย
เอ อพี่น้องเอ้ยแล้วก็หอบขึ้นมาอีก
แม่
หาบน้ำขึ้นมาอีก
โดย
เนาะ
โดย
เมื่อยใจแทนพี่น้องเอ้ยดีแล้วบัดนี้มีน้ำมีท่า
<laughs>
อันนี้ก็ทั้ง พ่อเจ้าคุดหมู่บ้านนี่บ่นี่
โดย
แล้วมือเดียวเลยเราเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
บ่ซั่นรถก็เข้าบ่ได้เด้นี่
โดย
เสานี่เพิ่นก็มาส่งมื้อนี้บ่
โดยมาส่งมื้อนี้
ปาโตพี่น้องเอ้ย อ่าคักอีหลีแล้วอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดประมาณสามเมตรห้าสิบ แต่ว่ามันสิเป็นเตี้ยๆเด้อแต่แบบนี้บ่ตามบ่เตียงเบิ่งนี่หามาพี่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าบ่เบิ่งสักหน่อย อืม
ดมเด้อดมเด้อ
ดินนี่คักก็ดีแถวบ้านมาเตียงหาเนี่ย ดินระเบิดภูเขา
โดย ที่สมุทรภูเขา
ระเบิดภูเขา
<laughs>
อืมโอ้สี่เมตรเสาสี่เมตร เออถือว่ามาตรฐาน มาตรฐานซ้ำนี่แหละบ่เตียงเฮ็ด เคยเฮ็ดเฮือนกัน หนึ่ง สอง สามสี่เมตรเออโอเค สองสี่หกแปดยังอีกอยู่ได้นี่เนาะ
โดย
แปดแปดต้น
แบบต้น
มันต้องสิบสิบห้าต้นป่ะ
โดยนั่นแหละ
อืม บ่เตียงเคยเฮ็ดกับสิบห้าต้นพี่น้องเลย ครั้งแรกเราวางแผนว่าสิปลูกมันบ่
โดยถ้าได้ขุดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องเลย ตายพี่น้องเลย
<laughs>
สิปลูกมันหรือสิปลูกเฮือน
เดี๋ยวนี้สิปลูกเฮือนแล้วไกลจากมันมาเป็นเฮือนแล้ว
เออ อ่าอ่าอ่างอกไวขนาดพี่น้องเลย
โดย
โอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
อืม ทั้งเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดแล้วเลยบ่
โดย
อ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดจนแล้วเด้อบ่หรือว่าจังได
จากแลเพิ่นก็เว้าอยู่คันมีแบบ ผู้ใหญ่ใจดีทางแบบซอยเพิ่นก็ได้เพราะว่าแบ่งเบาเพิ่นนั่นแหละ
อืมแสดงว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันครบเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็ยังบ่แบบอ่าอยากอ่ามีผู้ใหญ่สมทบมาอีกก็ได้นะ
โดยได้
แสดงว่าเพิ่นยังยังบ่ทันพอพี่น้องเอ้ย
โดย
เออก็เอาผู้ใดอยากซอยน้องเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะซอยกัน
โดย
ป๊าโต ได้เฮือนบักงาม อ่าน้องเพิ่นสินอนรับอยู่บ่รับกว่าเก่าอีกคือได้รถจักรนี่ลืมตื่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าได้ขี่ไปตลาดตะลี่อยู่บ่
โดยขี่ไปเลย
อืมสะดวกสบายอยู่เนาะ
โดย
หนาวๆบ่สิก็ติดง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
บ่ได้ยากเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นอ่าตัวดีอยู่สักหน่อยมันบ่แม่นรถจีนนะว่าง่ายๆถ้ารถจีนน่ะมันยาก
โดย โดย
ติดยากมีอยู่บ่แถวบ้านเพิ่น ยันบ่อยากติดน่ะมีบ่
มีมี รถดองค่ะเด้บางทีก็ลงไปบ่ฮอดตลาดบางทีมันก็ตายกลางทางเรามีคือกัน
อ๋อ เออเออๆๆๆเฮ็ดได้ได้บัดนี้สุก
มี โดยชู บางทีก็ซุกเมื่อบางทีก็ซุกไปข้างหน้าเลย
อืม เอาพี่น้องเอ้ยไปอัน มาเอาอันนี่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อ
โดย
ทางนอกทางน้ำมาไว้ให้น้องเพิ่นบ่ยังนะดึงขึ้นได้ส่งนะ
จ้อยบ่เจอ
ไว้ เดือมมาบอยู่อันนี้
เออ
พี่น้องเอ้ย เล็กนี่ก็เล็กเส้นหยังคือเส้นใหญ่แท้
เออ
ปาดโต ไม่เป็นอันนี้จักไม้ใช่ไม้
สิบแผ่นอะ
ไม่ ไม่ถ้าเอามาเฮ็ดแป้นปูเฮือนก็บ่จะปานใด
โดย
ไม้อ่อนเนาะ
แม่นโดย
เบิ่งก่อนเด้อ
เอาปะ
มา กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
โดยกินแล้ว
ได้อีสานกิน
อ่า กินซีนหมูบาบุญสารวัตรเพิ่นพาไปเลาะตลาดอยู่
โอ้ยลายดียังบ่เบิดอยู่
<laughs> ยังบ่เบิดเพราะว่ามื้อวานนี้หาแกงปลากับผัก
อ๋อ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 พี่น้องเอ้ย
โดย แล้วก็ซีนแห้ง
เอ้า คอยจัดอันนี้มาให้เจ้าโดยจะบัดไข่ช่
เด้อ
เอาได้ปื้อคุมี
ำพี่น้องเอ้ย เออไปหดพักหดหญ้าแล้ว
โดย
โดย
อ่าเอาไปตั้งไว้ตะละหม่องตะละบอนจะกระเป่งน้ำใส่แบบนี้เป่งน้ำใส่แล้วก็ไปหด
โดย
พี่น้องเอ้ย อ่า เออแล้วก็กระซ้ำซักผ้า
โดย
มีบ่เฮือนเจ้า
บ่ย
เออเปิดน้ำใส่แล้วก็ซักเสื้อซักผ้าเด้
โดยสบาย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อัดออกอัดออกจะ
เอาอีละ
โดย
เออ
อัดออก
เอาฝามันเด้อ โอ้ย บ่เตียงมาเมื่อนั้นว่าเห็นในเฮือนเราบ่มีสาดบ่
โดย
สาดมันหนาวได้พี่น้องเอ้ยมันลมพัดทั้งพื้นเนาะ
โดย
อ่าไว้ปูอึ๊บ เบิ่งกันเด้อ นี่มีอุปกรณ์การเกษตรก็ซื้อมาให้เจ้า ฮด
โดย
อ่าฮดเป็นอยู่บ่
โดย
เออเจ้ายังฮดใช่เด่น เปิดใช่เลย
เป็น เปิดซะเลยแล้วก็มีโตแม่เฮาเฮ็ดแบบตัดกระตุกเอาแล้วก็โตไป
อ๋อยังกระตุกอยู่
โดย
อ่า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 ตัวนี้พี่น้องดิ
เออ
อืม
จ้า
ไว้ อ่าให้ได้ย่ำเด้อหมึกแตงมาบัดหน้าเด้อ
โดย บ่มีบาดากับบัดหน้าต่อหน้าพุ่นไป
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ยกได้ ยกสุดใจ
อึบอึบอึบอืม
อ่า
อืม
พุทธาทำบาดายก
ฮะ
จ้า
อ่ะผ้าห่มนี่นะเอ้ย
โดย
อ่ะ
ใจ
เอาไว้ห่ม มุ้งนี่ก็สีฟ้าเห็นแล้วว่ามันเรามักสีฟ้า
โดย
โอ้โหอะไรละ
ตัก เลือก
อ่าตัวขึ้นหนาวแท้นี่
แม่เย็ด
เออเดี๋ยวพ่อจัง เป็นไข้เป็นหนาวกัน เกลือในเฮือนเจ้าก็มีอยู่บ่เนาะ
โดยมีอยู่ถุงหนึ่ง
มีถุงนึง
โดย
เออเอาเดี๋ยวเอาไว้ให้อีก
โดย
อ่าเอาเอาเกลือนี่แหละมันจังนานเบิดเนี่ย
โดย
มันเข้ม
เขียวไป
น้ำบักละ เดี๋ยวเด้ออ่าเดี๋ยวเอา เอาในอันนั้นก่อน
และ
ไปคนขึ้นเฮือนเราก็ได้อันน่ะตัวนั้น อืม
คือมา
อ่า
นอนอีหนักอี
อืมไป
ขึ้นขึ้น ว้าย
โดยสบายดีเด้อเด้อ
ไปนับดูเพ
อ่าโตโอ้พี่น้องเลย เอาเอาเอา โอเค
มา เบิ่งน้องรับอยู่
อันนี้ไว้ลุ่มก็ได้มั้ง
โดย
ไว้ใช้น้ำอยู่ เอาตัวนี้ ฟับ
อ่า
นี่เด้อข้าวกล้องไปซื้อมาให้
โดย
อ่า
ขอบใจ
ไป มาแต่กล้อง
อ่าขนมหลายแท้
ฮะ
ค่ะ
เอ่อลายเอาขึ้นได้ก็ได้
<laughs>
อ่าเอาขึ้นก็ได้มันหลายโพด อ่าพี่น้องเลยเนาะ โดยป้าโธ่ เอาเอาอดเอาเด้อสักหน่อยก็ได้อยู่เฮือนใหม่แหละ
โดย
อ่าพี่น้องเลยนี่ก็ไม่กระพากบูเบียบบูเบียบอยู่
โดย
นี่ก็ปองลมพัดขึ้นเย็นจะช่วยได้กลางคืนเนาะ
โดย
ก
เออพี่น้องเลย
ยันเฮือนหักกับปานนั้น
เออค่ำไว้อยู่เนาะ
ลมแหง แม่น
โดย
เออพี่น้องเลยมัวแต่นอน <laughs> นอนฝันดีเว้ยหึ่ม
โอ้ยบ่ได้นอนพันดีแหละแม่กินลมแหงพุ่นอยู่นั่ง
บ่
ตลาด
อ๋อ
ทอทพอให้ได้โอ้ยตายก็ตายเลยไปเฮาลงลง
บ่ เวลาอันอันยามฝนหั่น อันน่ะฝนตกแห้งๆหั่นเคยบ่ลุงนั่งลุงบ่
โอ้ยลูก
เฮาเห็นเมเฮานี่ตะกี้
จนแกเอา
เอ
เด็กน้อยนี่ไปนั่งอยู่
อ ลมแห้งเวลาฝนตกมาลมเลยพายุเข้าเลย
นั่งนะบันนั่งละลาทางไห้พร้อมควบยานนั่นล่ะ
ให้พร้อมย่านบ่
แม่นเลย
เออ
ลูกชายจนหายหายให้เห็นอย่างให้แต่หยาบ
เอ่อย่านเฮือนฮักทับฮะ
แม่นแหละ
โดย
โอ้เป็นไงทรหดแห้งนี่ดิ เอ่อบ่เตียงก็เคยแต่ก่อนอยู่เถียงนาเด้ เอ่อเถียงนาเฮาน้อยกว่านี้อีกซำน่ะซำเพื่อน แก้วมันนี่น่ะตะกี้ก็
โดย
อืมแต่ยังน้อยซำนี่แหละ พี่น้องเห็นเนาะ อ่าลมมา แม่เฮาก็ลงอยู่ทางล่างคือเจ้าแหละ
แม่น
กอดพวกเสาไว้ <laughs>
หยาบ
แล้วย่านได้ซั่นน่ะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่ามันย่านมันลมพัดไปเพราะว่าบางมีอันน่ะเถียงบางคนก็พัดไปเลยก็มีนะ
แม่นโดย
อ่าลมมาแฮงคือเฮือนนั่นน่ะพอลุงนั่นเด้อันอันลูกเราตายมันว่า มันลมลมพัดล่มบ่นั่นก็
โด ยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมันเชไปแฮงๆเนี่ยล่มเลย
แม่น
อ่าอันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็เพื่อนแม่ก็เชงไปมานี่แล้ว
อืมใครดอกจะได้เฮือนใหม่นี่เด้
ก็แห้งได้
<laughs> เออคิดอยู่ว่าแม่สิได้เฮือนใหม่ไหม
โอ้ยบ่คิดพัน
บ่คิดบ่ฝันเลยนอนก็บ่ฝันแม่นบ่
แม่นนั่น
เออจักมันยังบ่ยามาบัดเดียวเนาะ
โดย
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออแรกๆก็เคยเห็นแต่คนอื่นได้รับการช่วยเหลือแล้วบ่ซิเนาะ
โดย
อ่าแต่บ่คิดว่าสิมาฮอดครอบครัวเจ้าของสิบ่
แม่น
เออ อ่าๆๆพี่น้องเอ้ย เอาซะจังใดก็พี่น้องเอ้ย อ่าดีใจนำทั้งน้องเพิ่นมื้อนี้โอ้จัดหนักมาให้เลย
โดย
อ่าน้องตุนจะว่าฮู้ว่าสิอ้ายสิชื่อนี่มาให้จักรอกจะไข่ก่อน อ่าลายได้พี่น้องเอ้ยผู้จัดมาให้เรา
โดย
ในหมักสะดกในหมักชะลีบัดในหมักพริก
โดย
เออพี่น้องเอ้ย นี่ หลาย ในหมักแตงใน เอ่อในหมักชิลีก็หลายอย่างอยู่ ในหมักแตงนี่หลายแห้งในหมักแตงนี่
โดย
เน้นเฉพาะแต่หมักแตงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมหมักแตงนี่น่ะเป็นหมากลกบ่เตียงเคยปลูก
โดย
แต่ก่อนพี่น้องเอ้ยแตงกวาขาว ย่อยยำย่างขึ้น เอ้ยมีแต่ว่าหายไข่ก่อนหน่อยเด้อ หายไข่แล้วขุดคุมคืออ้ายบอกให้แล้วก็ปลูกไว้ก่อนเดี๋ยวอ้ายขึ้นมารอบหน้าสิซื้อปุ๋ยมาให้
<laughs> โดย โดย
ซื้อปุ๋ยมาหยอดหยอดใส่แล้วเอ่อหดน้ำหนึ่งงาม
โดย
โดย
อืม ให้ได้กินย้อนนะจักหมะ
โดย <laughs> บ่ลืมดอกค่ะมันเป็น
<laughs> เอ่อตำชูกินเด้อ
โดยสิตอบแทนหมดทุกคนหมดทีมอ้ายหั้นแหละหมดทุกคน
เออ เอ อ เออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปะเตียงสิลองตำเบิ่ง
โดย
อืม เฮ็ดฉากปิ้นให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เห็นอยู่บ่อ้ายไปตำส้มตำ
บ่
บ่เห็นบ่
เคยเห็นโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย เอาป้าหลายแฮงอีหลีเด้
เออ
อ่าปลูกเบิดนี่ก็โอ้ย ซ้ำสิกินซ้ำสิขาย
โดย
คำมันหลายก็ อ่าเด็ด ไปแล้วก็ใช้ถุงไปขายไปเลาะขายอยู่ตลาดเชโปนเนาะ
โดย โดย
อ่าคือเจ้า อ่าไปขายหน่อไม้หั่นแหละ
แม่
ถุงเท่าไรเพิ่นขายอยู่ทางบ้าน
อ่า สิบพันก็มีอีกตาม
อื ม
ต่ำสุดแม่นสิบพัน
คือคือบ่ค่อยเห็นหมักแตงขาวนี่เนาะ มีแต่หมักแตงเขียวๆเนาะ
โดย โดยแม่
อ๋อ อือๆๆพี่น้องเอ้ยส่วนหลายเพิ่นก็ ปลูกแต่หมักแตงเขียวๆนะถุงสิบพันถุงใหญ่ยี่สิบพัน
โดย โดย
บ่เตียงเห็นพี่น้องเอ้ยเอ้า อ่าโอ้ยนั่งสูงก็เล่าเลย
โดย
ช่วงสูงนั่น
โดยพี่น้องเอ้ยอ่ะมีแต่ว่า ทางบ่เตียงก็สิเอาเงินที่เหลือไว้ให้ทางทางน้องตุ่นเพิ่นก่อน
โดย
โดย
อ่าเงินจากอ่าที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ซื้อรถนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ อ่าบ่เตียงก็มอบให้เพิ่นมื้อนั้นพันบาทแล้วก็ให้บาลีเติมน้ำมัน อ่าพันหนึ่งนะแต่บ่เตียงบ่ได้เอาหยังดอกพี่น้องเอ้ยซื้อ อ่ามาให้เราเบิดเลย อ่าที่จริงเพิ่นน่ะให้บ่เตียงเติมน้ำเมือกน้ำมันนี่แหละแต่บ่เตียงบ่ได้เอาเนาะก็พอมีเติมอยู่ก็สิเอาให้น้องเพิ่นเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็มอบไว้ให้น้องซื้อ
โดย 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 โดยขอบใจหลายๆนะ
อ่าแนวจำเป็นเด้ออ่าไว้เติมน้ำเมือกน้ำมันรถไปเวียกไปงานไปหันไปนี่หั่นแหละ
โดย โดย
อ่าฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ ผู้ที่ซื้อรถให้เจ้าเนาะ
โดย โดย
อ่าเอาอ่านบมือสนิเด้อนบมือนี่ละนบมือแล้วว่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเดี๋ยวบังกล้องเดี๋ยวบังกล้อง
โดยขอบ
ขอบใจเด้อพ่อใหญ่ใจดีกับทางให้ปลอดภัยกับใครใครจะมีเด้อ เอ้ยเป็นวะ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเอาคือแล้วคือแล้วเอาไหม
อ้าว
เอาไหมเอาไหมเอาอีกบาทหนึ่งเอาอีกบาทหนึ่ง
กลับมากันแล้วมา
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีกับทางให้ปลอดภัยกับใครใครจะมีเด้อ
ความความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีแต่ว่า
ยังยังบ่เป็น
โดย
น้องเพิ่นยังบ่เป็นเอาเอาบักหลานเรียกบักหลาน
โดย ขอบใจหลายๆขอบใจ
เอาดูเอาดูละ เอา
ขอบใจ
หลายๆเด้อ
เบิ่ง
หลายๆว่าขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆค่อย
ขอบใจหลายๆผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่แห้ง
เออค่อยไปค่อยไปคมเจ็บอย่าได้
คงเจ็บจะได้
คมไข้อย่ามี
คงใครอย่ามี
สาธุ
สาธุ
เออได้แล้วได้แล้วเออเอาเบิ่งเอื้อเจ้าเด้อเบิ่งเอื้อเจ้าบ่เด้อ
เออเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อใหญ่ใจดีที่ซื้อรถมาให้ลูกขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้เฮ็ดเวียกงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง
โดย
โดยขอ
สาธุเอาตั้งเอื้อยเอ้ยป้อนให้เพิ่นหน่อยเด้อ อ่าเอาเว้ารถเว้ารถเฮาสิจับให้
สาธุเออให้อยู่ดีมีแรงขอเออขอมกขอบใจหลายๆทางพ่อใหญ่ใจดีต่างประเทศเออ ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เออตื่นดึกให้ได้เงินหมื่นตื่นเช้าให้ได้เงินแสนเป็นมือให้ได้แก้วมณีโชคเออขี้หดบ่ให้มาผ่านความมารบ่ให้มาเบียดตอนนี้ต่อไปให้อายุลาวมันคนยืนเลยสา
โอ้
ธุ
ยสาธุ
เออให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าอีก
อ่า ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าโค้งสุดท้ายเด้อบัดนี้เด้
ทางลูกก็คือกันแหละมีแต่เตียงเจ้าก็เจ็บอย่าได้ไข้
อ อืม
เออ
อย่ามีลูกเอ้ยแต่นี้ต่อไปเออตื่นดึกให้ได้เงินหมื่นตื่นเช้าได้เงินแสนเด้อลูกเด้อ
โดย
ทั้งหมดท่านผู้ชมทางสะพานบุญหมดหมู่สู่คนนั่นแหละ
โด
ทีนี้ต่อไปให้อายุมันคนยืนลูกเอ้ยให้อายุหมื่น
ย
โดย
ปีพุ่น
ใช่
เออสาธุ
หมื่นปีพูด
แม่นั่นสาธุ
ป๊าดโต อ่าร้อยปีก็พอแล้ว
โดย
<laughs> อายุหมื่นปีพอโอ้ยสาธุอยากได้เด้อายุหมื่นปีนี่พี่
เออ
ให้ลูกกา
น้องนี่เนาะ อ่
เออ
เป็นชิทีคือเขาแน่ลูกเอ้ยแต่นี้ต่อไป
าโดยสาธุ
เงินคำก็จนเรือใช้เรือจ่ายนั่นแหละลูก
อ่า โอ้ยสาธุ
แม่น
เงินคำจนเหลือใช้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยากได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย เหลือใช้แล้วก็บ่แบ่งให้น้อง
อ่า เอ้ยได้ได้ได้ขอแต่มันบ่เหลือกระแบ่งอยู่ขอแต่ว่ามันมีดอกเนาะ
โด ยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าบ่เตียงก็พอขึ้นมาบ้านนี่ก็ หลายเทื่อแล้วไปดูอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนองก็ แต่ว่ายังบ่ได้เข้ามาหาก็เข้ามานี่แหละมา สองสาม ปีเลยได้พี่น้องเอ้ย
โดย
หาก็เข้ามามีแต่ว่า ขึ้นมารอบนี้ก็ สามสี่ มื้อแหละ
โดย
อ่ามีแต่ว่า อ่ามื้อนี้ก็สิกลับลงก่อนมื้อนี้เด้อ
โด
เพราะว่าลงสิไปมีงานมีเวียกทั้งพุ่นดูยังสิได้ข้ามไป
ย โดย
ไทยพุ่นอีกเนาะสิไป
โดย
เวียกไปงานหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่เสียงกับพาทั้งแม่น้องสมใจข้ามไปมุกดาหารแหละสิตามเพิ่นไปอยู่เดี๋ยวจังว่ากัน
โดย
อ่าสิกลับลงก็อีกจักประมาณจักพุ่นแหละจักจักสิบมื้อเดี๋ยวสิกลับขึ้นมาใหม่อีกเด้ออ่ามีแต่กลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย โดย
เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าเด้อน้องเด้ออ่าแม่เด้อ
โดย จ้าสบายดี
อ่าสบายดีเด้ออีละ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โด ยสาธุพี่น้องเอ้ยเจอกันโอกาสใหม่
โดย
เนาะไปพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเดินทางก่อนบัดนี้ไป โอเคพี่น้องไอ้บ่เตียงกับขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาหาซอยทางน้องตุนพี่น้องเอ้ยจนมาฮอดมื้อนี้เนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเด้อกลับลงบ้านลงเมืองก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็พบพ้อกันโอกาสหน้าผ้าไหมพี่น้องเอ้ยสำหรับรอบนี้ก็หวนหน้าอ่าลงก่อนแล้วขึ้นมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าน้ำเมืองน้ำมันรถก็เบิดแล้วลงไปหาเติมน้ำมันรถก่อนจะขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะดีใจทั้งครอบครัวน้องตุนแล้วพี่น้องเอ้ยได้เฮือนได้ซานได้น้ำได้รถพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องเนาะยินดีน้ำน้องเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนที่เฮ็ดให้น้องเพิ่นมีอันน่ะความฝันสำเร็จในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถือว่ามันบ่สำเร็จสุดสิ้นแต่ว่ามันก็ใกล้ที่เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนไป